อาชีพที่สร้างเดือนละล้านที่ตลาดต้องการอย่างหนักคือ นักปิดการขายครับ แต่ฟังให้จบก่อนนะฮะ ส่วนใหญ่บอกว่านักขายนี่ทำไมได้เดือนละไม่ถึงล้านเลย ส่วนใหญ่ได้ไม่ถึงล้านนะฮะ แต่นักปิดการขายได้ถึงครับ เพราะนักปิดการขายคือสิ่งที่ตลาดต้องการ นักขายเนี่ยคือมนุษย์คนหนึ่งฮะที่สามารถท่องแคตตาล็อกได้ครับ เอาตาสีตาสาเอาเด็กจบใหม่มาเนี่ยโยนแคตตาล็อกให้มันจำได้หมดครับแต่นักปิดการขายครับคือคนที่จะไปพร้อมแก้ปัญหาให้ลูกค้าครับ สิ่งนี้ต่างหากฮะที่ตลาดต้องการ ลูกค้าเนี่ยไม่ได้ต้องการคนที่จะไปนั่งอ่าน PDF หรือแคตตาล็อกให้เขาฟังนะฮะ แต่ลูกค้าเนี่ยต้องการคนที่จะไปฟังเขา ฟังเขาว่าเขาต้องการอะไร เขามีปัญหาอะไรนะคะ แล้วเรามาดูว่าเราเนี่ยมีสินค้าหรือบริการอะไรที่จะไปตอบโจทย์ช่วยเขาแก้ปัญหาได้บ้าง มนุษย์เนี่ยนะฮะทุกคนเลยนะครับ เป็นคนที่เต็มไปด้วยปัญหาฮะ ตั้งแต่ตื่นจนหลับเลยฮะ และเราอะฮะพร้อมจะจ่ายเงินให้กับคนที่สามารถแก้ปัญหาให้กับเราได้ สิ่งที่โลกนี้พร้อมจะจ่ายเงินแล้วก็โหยหามากเลยนะฮะ ก็คือคนที่จะมาแก้ปัญหาให้กับเขาได้ครับ ดังนั้นจงเป็นนักแก้ปัญหาครับ นักขายประเภทไหนฮะที่สามารถแก้ปัญหาได้ คือนักขายที่ไปฟังลูกค้าครับ อวัยวะที่ใช้ปิดการขายเนี่ยคือหูนะครับไม่ใช่ปาก ฟังเยอะๆฮะ ฟังให้รู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร แล้วขายของให้ตรงกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการครับ หากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆความรู้แบบนี้นะครับ คุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจ ที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ ทุกๆวันนะฮะเราจะมีคลิปความรู้แบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ